<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาตกปลาทุกท่านนะครับก็มาเจอกับผมอีกทริปหนึ่งครับNA K Thailand Fishing วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำสภาพหมายด้านหลังนะครับจุดเลือกตีก็จะตีตรงจุดที่เป็นเวิ้ง ของอ่างแบบนี้ครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมี ปลาช่อนหรือเปล่าครับอ่างนี้เพราะยังไม่เคยมาตีเลยครับ ก็ ถือว่ามาเช็คหมายด้วยครับวันนี้ ก็ยังไงก็มาติดตาม รับชมลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะมีผลงานให้พี่นานะได้รับชมกันกี่แต้มกี่ตัวครับ ไปลุยกันครับ กับกบยางjackzo 4 เซนสีส้มครับตัวนี้ครับ ลุยครับผม ดุจังอะ ช่อนหรือชะโด มีชะโดด้วยนะครับ อ่างเก็บน้ำนี้ โอ้ยหลุดครับ โอ้โห ช่อนใหญ่ด้วย อะไรวะ โอ้ย เสียดาย เบลอเลย โอ้ กัดไม่โดนเต็มที่นี่หว่า โอ้ย ไหลวะ โอ้ย หลุดครับผม กัดไม่โดนเต็มที่ มาพอนี้ น่าจะมีไซส์ครับ สวยๆครับผม สักครู่นึงครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ ตีเข้ามาจุดนี้ครับผมก็ไม้แรกก็ พุ่งออกมากัด แต่วัดไม่โดนครับผมกัดเหยื่อไม่โดนเพราะมันติดหญ้าพอไม้สองตีลงไป กัดแต่ผมว่าน่าจะคนละตัวครับผม ก็ได้ผลงานครับผม กับ ช่อน ใสสวยๆเลยครับ ก็ราวๆสัก5 ขีดได้ครับตัวนี้ นี่ครับผมกบยางjackzo 4 เซนครับสีส้ม เต็มปากเต็มคำเลยครับผม ก็สภาพหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นเวิ้งอยู่ก็เลยตีเข้าไป ก็รู้เรื่องครับผม ฝากติดตามผลงานของกบยางjackzoไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม